สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้จะมาชวนหมักหมูกันค่ะเราได้เตรียมหมูไว้นะคะ600 กรัมค่ะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงในการหมักหมูนะคะตอนนี้เรามาหั่นหมูกันก่อนนะคะ เราก็จะใช้หมูเนื้อสันนะคะเราขอเอามันออกนิดหน่อยนะคะมันหมูนะคะ ให้มีบ้างนิดหน่อย แต่ถ้าว่ามีบ้างเนี่ยเวลาทอดแล้วมันก็จะอร่อยนะคะ เส้นของหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะขอหั่นนะคะ เส้นประมาณเท่านี้ค่ะ นี่นะคะ ให้มีมันติดนิดๆตรงปลายได้ค่ะเนี่ยค่ะ ยาวๆแบนๆนะคะ น่าทานเวลาทอดออกมาเสร็จแล้วจะน่าทานค่ะ อย่างนี้นะคะ แบนๆเป็นเส้นบ้างก็ได้ค่ะ นี่ค่ะอย่างเงี้ยนะคะจ้ะเดี๋ยวเราขอหั่นให้หมดนะคะ ก้อนแรกเราหั่นเสร็จแล้วนะคะค่ะเราได้ตามนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ชิ้นเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะยาวๆ ชิ้นที่สองก็สวยนะคะเนื้อหมูก็สวยจ้ะ อันนี้เป็นเส้นนะคะอันนี้เป็นแผ่นๆนะคะเนี่ยค่ะจะได้หลากหลายนะคะเดี๋ยวเราหั่นชิ้นที่สองเสร็จแล้วเรามาหมักกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะมีเครื่องปรุงนะคะปรุงในการหมักหมูค่ะ ค่ะก็จะมีแป้งข้าวโพดนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เราใช้นมสดนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย นะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะผงปรุงรส1ช้อนชานะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะพริกไทยค่ะ1ช้อนชาแต่เราจะใส่ทีละนิดนะคะก่อนอื่นค่ะเราก็เอาแป้งข้าวโพดใส่นะคะ แป้งข้าวโพดนมสดนะคะ คลุกเคล้ากันนะคะ คลุกนมสดกับแป้งข้าวโพดให้เข้ากันก่อนค่ะ เราขอตามด้วยน้ำตาลค่ะเอาน้ำตาลใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ตามด้วยค่ะซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ผงปรุงรสนี่เราจะใส่หมดเลยค่ะเพราะเราเตรียมมาแค่1ช้อนชานะคะ พริกไทยนี่เราก็ขอใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนไม่กล้าใส่เยอะเนาะเดี๋ยวเราไปใส่ทีหลังตอนที่ผัดได้ ตรงนี้ขออนุญาตใช้มือนวดนะคะ เราก็ใช้มือนวดนะคะ น้ำตาลนะคะใส่ให้หมดเลยค่ะน้ำตาล ทั้งหมดนี้รสชาติได้แล้วนะคะสมมุติว่าเราจะใช้ตรงนี้ค่ะ เข้าตู้เย็นนะคะ ทั้งหมดเนี้ยเราก็เอาเข้าได้เลยค่ะ โดยเราใช้เอาซีลปิดเลยนะคะ หรือเราก็เอาใส่กล่องก็ได้ค่ะ ใส่กล่องนะคะ เก็บไว้ค่ะ หมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดค่ะ เอาไปทอดนะคะว่าหมูเราจะออกมาเป็นนุ่มไหม อร่อยไหมนะคะ วางไว้ตรงนี้ค่ะ 1 ชั่วโมงนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มทอดหมูกันเลยนะคะเมื่อกี้ค่ะ หมักไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราก็แบ่งออกมาครึ่งหนึ่งค่ะ นะคะ ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะผัดตรงนี้ค่ะ เราจะทอดตรงนี้นะคะ น้ำมันประมาณ 7 ช้อนโต๊ะอะค่ะ ตอนนี้เราใช้ไฟแรงนะคะ รอให้น้ำมันเดือดค่ะ ขยับมาอ่อนนิดนึงค่ะ ค่ะ เราจะเอาหมูลงเลยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ หมูสูตรนี้ทำขายดีมากเลยนะคะ ป้าเขาขายอยู่นะคะ ตอนนี้เราทอดด้วยไฟแรงนะคะ ได้แล้วนะคะ หมูเริ่มหดตัวเยอะแล้วค่ะ ค่ะ เราก็หรี่ไฟนะคะ เทน้ำมันออกจากกระทะนะคะ ให้มีน้ำมันไว้ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ กระเทียมลงไปนะคะ ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ผัดค่ะ ไฟกลางมาอ่อนนะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะหอมค่ะ เริ่มแห้งแล้วนะคะ กระเทียมก็เริ่มเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆผัดใจเย็นๆไปนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟอ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดไฟให้แรงอีกนิดนึง ร้อนตัวอีกนิดนึงนะคะ ทั้งกระเทียมทั้งหมูนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่อยู่ตรงนี้ทำไปชิมไปนะคะ ถ้าเราชอบรสหวานเราก็เติมน้ำตาลเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็นำซีอิ๊วก็ผสมเข้าไปอีกนิดนึง ถ้าอยากจะออกให้รสเค็มๆหวานๆนะคะ ค่ะทำและราดข้าวอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ คุณป้าเขาทำเขาขายดีมากเลยค่ะ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟเลยนะคะ หมูหมักค่ะ ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วเราก็นำมาทอด เสร็จแล้วนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ